มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สยบข่าวลือรักร้าว หลังไฮโซพกควงอั้มดินเนอร์ค่ะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ มีข่าวว่าความรักของซุปตาอย่างสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อ กับไฮโซพกประธานวงพรประภานั้นเหมือนจะส่อแววรักร้าวนะคะ เพราะว่านางเอกสาวชื่อดังเลิกติดตามฝ่ายชายในอินสตาแกรมค่ะ ซึ่งต่อมาทางด้านแฟนคลับของอ้ำได้ออกมาชี้แจงว่าอ้ำนั้นเลิกติดตามไฮโซพกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วค่ะ และยืนยันว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นยังดีเหมือนเดิมนะคะ การไม่ได้ follow Instagram ร่วมกันนั้นไม่ได้หมายความว่าเลิกรากันค่ะ ล่าสุดนะคะเห็นจะเป็นเหมือนที่แฟนคลับสาวอ้ำได้ออกมาบอกนะคะ เพราะว่าทั้งคู่ก็ลง ไอ จี Story ควงกันไปดินเนอร์ด้วยกัน ซึ่งไฮโซพกนะคะถ่ายคลิปอ้ำมอบดอกกุหลาบให้กับไฮโซพก ส่วนด้านอ้ำนะคะถ่ายคลิปไฮโซพก โดยแซวนะคะว่าไฮโซหนุ่มนั้นเป็นแฟนละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจค่ะ ที่นางเอกสาวเล่นละครค่ะ งานนี้ฝ่ายชายตอบกลับมาว่าละครสนุกมากเลยครับ จูบมันเลยนะ สนุกไหม ทำเอาได้ยินเสียงอ้ำหัวเราะออกมาเลยค่ะ สรุปทั้งคู่นะคะยังหวานกันอยู่เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ